นี่จัวสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเรา SAKI กับเกม LINE Rangers ตอนนี้เรา เลเวล 3 ละป้ายฟ้า วันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วเนาะ โอ้ จะครึ่งเดือนแล้วอะ เดี๋ยวถ้า challenge หมด สวยไปเนี่ย เดี๋ยว challenge ใกล้หมดแล้ว ลงคลิปทุกวัน เราคิดว่าลงทุกวันนั้นเหนื่อย เหนื่อยมาก เพราะงั้นเดี๋ยวจะกลับไปลงอาทิตย์ละคลิปละ ไม่ไหวจริงๆลงทุกวัน โอ้โห ทีมก็สู้ไม่ไหวเว้ย เรารู้สึกว่าวันนี้เราเหนื่อยมากเลย ตอนแรกก็จะไม่อัดแล้วแหละ แต่ว่าเราสัญญาไว้ว่าเราจะอัด เราก็ต้องอัด มันเป็นคำสัญญาที่เราให้กับตัวเองเองแหละ ว่าต้องอัด วันนี้เรา อุ๊ย พ่ายไปเนี่ย อ๋อ ยังไม่พ่าย วันนี้เราไปเที่ยวมาด้วย ไปเที่ยวคนเดียว นี่ขึ้นรูปให้ ไปนั่งกินมาคนเดียววันนี้ ไม่มีเพื่อนไปด้วย รู้สึกช่วงนี้เรารู้สึกเหนื่อยมากเลย ไม่ได้ เราว่าเราก็ไม่ได้นอนน้อยนะ ก็เราก็ว่านอนเวลาปกติ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดเลยมั้ง มา เราลืมใส่แซลลี่มาแน่เลย เราใส่เป็น TP 100อยู่อะ โอเค ไหวอยู่ เรามีตัว P100 เพิ่มอีกหนึ่งตัวละ เราไม่ได้ปั้นเลยอะ เราว่าจะปั้นเราก็ไม่ได้ปั้นสักที มัวไปเก็บอย่างอื่นอยู่ เลยยังไม่ได้ปั้น มา อุ๊ย ยังเหลืออีกตาลืมไป ได้กบ โอ๊ย ได้กบเขียวเพิ่มมา โอ้ด่านนี้มีบอสเว้ย โอเค ไหวอยู่เกมนี้ไหวอยู่ เรียบร้อยชนะ แหมนึกว่าจะไม่ทันเวลา หาว วันนี้เราว่าจะอัพเจสสิก้าน่าจะอัพได้เดี๋ยวดูก่อน โอเค ยังไงเราก็ต้องไปเล่น stage ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวหาของอัพเจสสิก้าแป๊บนึง อุ้ยวันนี้ธาตุไฟ เดี๋ยวไปหาในจุติก็ได้ นี่ สู้สบายเพราะว่ามีนี่อยู่ เล่นด่านง่ายได้ไหม ด่านง่ายมันจะได้สูงไปไหมเอา ด่านง่ายแล้วกัน เอาสัก50ขนนกพอ ใช้เทพไม่ได้เสียดายแต่ไม่เป็นไร นี่สองตัวนี้มีต้านเย้ายวน ก็เล่นด่านง่าย ตัวหลังสุดนี้มันคือไม่มี damage เลย เอามา จ่าย skill นิดๆหน่อยๆ เอามาเป็นตัวประกอบนั่นแหละ มา โอเค จะได้ไหม เดี๋ยวเราใส่ TP 100อยู่ข้างหลังด้วยดีกว่า เอาไหมมันจะได้ นี่หน่อยจะได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เดี๋ยวใส่ไว้ทีม B เอา70เองเหรอเนี่ยโอ้เราก็นึกว่า P 100ละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเล่นด่านเพิ่มเบื้องหลังเอา มาเพิ่มโอกาสได้อีกขึ้นอีกนิดหน่อย อ๋อตัวนี้ก็มีต้านเย้ายวนเว้ย คอนนี่ เราไม่เคยเรียกชื่อมันถูกเลยสักครั้ง เรารู้สึกว่าไม่ มันต้องไม่ต้านไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกดมือเองดีกว่า มั่นใจกว่า มา ตัวไหน stun น่ะ stun นี่โคตรเสียเวลาเลย ตีพลาดบ่อยมากเลยฮะ เอา ขอหน่อย โอ้โห ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง มา เอาใช่จะคริสต์มาสแล้วนี่ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็จะปีใหม่ต่อ แล้วก็ยังไม่ได้พัก มันมีโอกาสโดนต้านเย้ายวนด้วยเหรอ หรือว่าโดนคันลอกไป เราว่าเราไม่เคยโดนนี่เลยนะ ว่าแปลกเว้ย ปกติไม่เคยโดนเลยไง เราก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันก็มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี หรือว่ามันเป็นตัวก๊อปปี้ จะตัวไหนก๊อปปี้อันเนี้ย เนี่ย ฝั่งเราก็อยู่2ตัวครบนะ อยู่ๆไปหาฝั่งนู้นเฉยเลย แล้วก็โดน stun อีกแล้ว ไม่น่าไหวโดน stun เราใส่ต้านน้อยไป ก็นะ ต้านทานยังไม่มีเท่าไหร่เลย เดี๋ยวไปหาในกิลแล้วกัน จุดแลกเปลี่ยน ไอ้พวกนี้คุ้มไหม ถ้าเป็นสุ่มอะไม่น่าคุ้ม แต่ถ้าเลือกอะ เราน่าจะเลือกตัวนี้ นี่บาวตัวตลกกับ แซลลี่เห็ดน้อย น้องน่ารัก แล้วก็มี skill ป่วนด้วย ยืนไกลไหม ไหนดูซิ ยืนประมาณ 400 จุดก็โอเคอยู่ เลขตัวที่อยากได้ก็คือนี่ มิโกะ เป็นตัวฮิวเหมือนอาม่าเลย เห็นไหม แต่ไม่มีเพิ่มเลือดเว้ย แต่ว่ามีเพิ่มพลังชีวิตอะ คล้ายๆอาม่า แล้วก็คงไม่มีแล้วมั้ง ตัวที่อยากได้ในนี้ มีบอสจระเข้อยากได้ อย่าเอาไปทำ damage แล้วก็เอาไปยืน ไหนดูซิหินแร่ หินแร่ อันนี้ของเลเวล 5 ไม่เกี่ยว นี่ไง มาดูซิว่าภาพจำยังชัดเจนหรือเปล่า โอเคชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่างเลย พอละ ตี guild raid กันดีกว่า ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่ได้ต่างจากครั้งที่แล้วเลย นี่ เอาจริงเราอยากได้โพไซดอนมากเลยนะ แต่ตอนนั้นเสียดายเราไม่ได้เล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ครั้งเนี้ยต้องได้เมกุมิน ID หลัก ID หลักเราต้องมีเมกุมิน ถ้ามีเมกุมินทีมเราจะสุดยอดและแข็งแกร่งมาก เพราะทีมเราในตอนนี้รู้สึกว่าตัวยืนก็ไม่ได้หนา ตัว damage ก็โดน nerf ไปแล้ว เอบิเลีย อุตส่าห์ปั้น hyper max ยังจะ nerf อีก อุ๊ย โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ อาจจะแบกแร่ขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ถือว่าดี ตอนนี้เราหวังอย่างเดียวเลย หวังคืออย่าแพ้ ดูดิ ตีทีละ 2% เองอะถามจริง เนี่ย damage เพื่อนทั้งนั้นเลย เนี่ยดูเราทำ damage ดิ นิดหน่อย โอ้แต่เอเลนเราก็ยืนนานใช้ได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่น แม้ที guild raid กับ ทีมป้องกันนี่ใช้ skill บ่อยนะ แต่พอไปเล่นจริงกว่าจะใช้ skill ได้ ตายก่อน เอเลน กว่าจะใช้ skill ได้ก็ตายก่อนอ่ะ จริงๆ เวลาเล่น PVP อ่ะ ตายก่อนตลอดเลย แต่ถามว่ายืนก็ยังพอยืนได้นะ แต่ว่าแบบ มันใช้ skill น้อยอ่ะ แต่พอแบบมาอยู่ใน guild raid เงี้ย มาอยู่แบบ ทีมป้องกันเงี้ย โดดบ่อยมากเอเลน เหมือนแบบแกล้งกันอะ มา อุ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วจริงด้วย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลเวลไหนนะที่ฆ่าได้แล้วมัน จะได้เกียร์ด้วยอะ เห็นคนอื่นเขาได้เราก็อยากได้อะ โอ้โห เข้า guild raid ต้องเข้า100 ครั้งเลยเหรอพี่ ส่วนอันดับแน่นอน อันดับที่0 ตอนนี้มีทีมไทยอยู่ก็ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่ Guild War ตอนนี้เราก็ยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าสมาชิกเราไม่ค่อยได้เข้า ก็ ไม่เป็นไรแหละ เพราะกิลมันก็ยังไม่ใหญ่โตเนาะ คอนนี้เมื่อไหร่จะใช้ได้อะ ปีใหม่เลยเหรอ อุ้ยได้ไป5ตัวเว้ย อันนี้คือ จุติ5ตัว ตัวไหนก็ได้มาเหอะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้มาซ้ำนะ โอเค วันพรุ่งนี้ก็จะได้อีก5ตัว แล้วก็จะได้กบเอาต้านั่นแหละถูกแล้ว เพิ่มอีก1ตัว เราจะอัพเมกุมินเลยไหมหรือว่าสลับร่างก่อน สลับร่างก่อนก็ได้เนาะ แล้วเวลาแบบของครบค่อยมาอัปเกรดทีหลัง ดูดิ ดูตอนนี้สิ มันมีไม่ถึง20อะ เอามาก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์ ถ้าสลับอะรู้สึกว่าจะใช้แร่น้อยกว่าเดิมมั้ง แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันใช้แร่น้อยกว่าเดิมเปล่า เนี่ยมันใช้แร่น้อยกว่าเดิมนะ อาจจะคุ้มกว่าด้วย เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะสลับไปก่อน แล้วเวลากบครบค่อยสลับกลับไป กลับไปกลับมาสัก2รอบ ยอมเสียของอ่ะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน วันนี้วันที่13แล้ว อีก2วันก็ครึ่งเดือน และอีกประมาณ17วันก็จบ challenge ทำคลิปทุกวัน โอ้เหนื่อยมากเอาจริงๆ เหนื่อยมากๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ บาย เจอกัน